ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอะไรกันนะ ว้าว ต้องบอกเลยนะ ข่าวดีที่เกิดขึ้นกับคุณในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะคะ มันจะเป็นเรื่องของการเงินเออ ดูเหมือนว่าการเงินของคุณจะดีมากๆในเดือนมิถุนายนนะ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะ เออ ดูเหมือนจะมีโอกาสในการสร้างเงินสร้างทองโกยเงินโกยทองได้ในเดือนมิถุนายนนี้ เออ นะ มีโชคมีลาภหลั่งไหลไหลมาเทมานะ ร่ำรวย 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 เออ ในเรื่องการงานต้องบอกเลยหยิบจับอะไรเนี่ยก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลย อาจจะมีโอกาสดีๆ การงานดีๆ งานจ็อบเสริมนะ มีงานใหม่ๆอะไรบางอย่างมาให้คุณได้ทำ และส่งผลให้คุณมีเงินเพิ่มเติม หรืออาจจะมีรายได้เสริมก็เป็นไปได้เหมือนกัน ส่วนคนที่นะทำในเรื่องของ เอ่อ ธุรกิจก็ต้องบอกเลยนะ ค้าขายร่ำรวยนะ มีความเฮง มีความปังนะ คิดอะไรไอเดียริเริ่มสร้างสรรค์อะไรต่างๆ คิดค้าขาย คิดลงทุน คิดทำอะไร คิดที่จะกอบโกย หรือหาผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินใน ในรูปแบบใดก็แล้วแต่ ดูเหมือนว่ามันทำได้ แล้วดูเหมือนว่าสำเร็จด้วยนะคะ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคก็ต้องบอกด้วยนะคะ ว่ามีด้วยนะ เออ นะ ในเรื่องของการเสี่ยงโชค มีดวงเสี่ยงโชคด้วย มีโอกาสมีโชค มีลาภได้โชคได้ลาภ ขออย่างเดียวนะ อย่าละโมบโลภมาก ถ้าคุณไม่ละโมบโลภมากนะ ต้องบอกเลย โอกาสที่คุณจะได้เงินได้ทองได้แบบว่ามากมายมหาศาลนะมีมากๆนะ แต่ถ้าเกิดคุณละโมบโลภมาก คุณอาจจะติดกับดักได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ขอให้ใช้ชีวิตของตัวเองอย่างมีคุณค่านะคะ คิดดีพูดดีทำดีทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก่อนนะ ในเรื่องของหน้าที่การงานอะไรต่างๆ มันได้เงินได้ทองอยู่แล้ว ส่วนในเรื่องของโชคลาภมันก็จะมีมาให้คุณชื่นใจด้วย เพราะช่วงเวลานี้ต้องบอกว่าคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นคนโชคดี มีโชคลาภ เป็นคนที่มีดวงในเรื่องของการเงินที่ค่อนข้างดีนะ มีดวงในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองอสังหาริมทรัพย์ สังหาริมทรัพย์ มีดวงนะในเรื่องของโชคลาภนะ มีดวงที่จะมั่งมีสีสุข มีดวงนะที่จะร่ำรวยเป็นเศรษฐี หรือเป็นคนที่กำลังจะก่อร่างสร้างตัวไปสู่จุดที่เป็นเศรษฐี เป็นอภิมหาเศรษฐีได้ หรือว่าเป็นดวงของคนที่กำลังจะเริ่มต้นที่จะรวย เออ หรือรวยขึ้น ถ้ารวยอยู่แล้วก็รวยขึ้นมากกว่าเดิมได้นะ จะมีโอกาสช่องทางทางการเงินมาให้คุณมากมาย ทำให้คุณมีโอกาส กอบโกยเงินกอบโกยทองมากในช่วงมิถุนายนนี้ ยินดีด้วยนะคะ รวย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 